ไปค่ะ มางานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า นะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่บูธซูซูกินะคะ และด้านหลังค่ะ นี่แต่งสวยๆอย่างนี้เป็นรถไฮไลท์ของบูธซูซูกินะนี่ก็คือ SUZUKI SWIFT ค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะ มา ค่ะ SUZUKI SWIFT นะคะ ก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมนะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นเรือธงของจากทางค่ายซูซูกิเลยนะคะ และนี่เขาแต่งเอามาให้เราดูนะ แรปมาแบบรอบคันอย่างนี้นะคะ เรียกได้ว่าสวยงามโดดเด่นเลยค่ะ นี่อารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ตนะ มาพร้อมนี่แต่งล้อด้วยแม็กนะ ไฟโคมดำเป็นไงคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะ สามารถให้เขาแต่งแบบนี้ได้นะ หรือว่าเลือกลายเลือกอ่าดีไซน์ custom อะไรให้เขาทำให้ได้นะคะ เขาเคลมในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะ เขาเป็นอีโคคาร์นะคะ ก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะ แล้วก็ลดมลพิษด้วยอ่า ด้านท้ายสวยอะ่ะ อยากเอาที่บ้านไป wrap มั่งอะ่ะ นะ อยากมีแบบนี้สักคันหนึ่ง เดี๋ยวไปดูคันอื่นกันบ้างค่ะ ค่ะก่อนที่จะพาไปดู Swift อีกหนึ่งคันนะ เราแวะมาที่ Carry กันหน่อยค่ะ นี่ค่ะ Carry ก็เป็นรถบรรทุกเล็กนะ เราสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนสร้างอาชีพได้นะคะ บางคนนะเขาก็เอาไปทำเป็นรถบ้านอย่างนี้เนาะก็เอาไว้ท่องเที่ยวไงเรียกได้ว่าซื้อแบบนี้นะ แล้วก็เอาไปแต่งนะ แต่งด้านหลังนะ ใส่ตู้ใส่อะไรอย่างนี้ค่ะ อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะว่าจะเลือกไปใช้งานแบบไหนค่ะ ทางซูซูกินะเขาก็จะมีตัวอย่างนะคะ Carry ที่แต่งนะคะ เป็นร้านต่างๆ มาให้เราได้ชมกัน เดี๋ยวรอลุ้นนะว่าปีนี้เขาจะแต่งเป็นร้านอะไรมาให้เราชมกันค่ะ จะเอรับอะไรดีคะค่ะ และนี่ก็คือ Carry นะคะ ที่เขาทำมาให้เราดูนะ เขาก็จำลองเป็นรถเคลื่อนที่นะ อารมณ์เหมือนแรงบันดาลใจแต่ก่อนอะเราก็จะเห็นแต่รถแบบพุ่มพวงอะไรนี่ค่ะ นี่ค่ะพรีเมียมขึ้นมาอีกค่ะ ใช้ Carry ค่ะทำเป็น mobile supermarket หรือว่าร้านค้าเคลื่อนที่นะคะ นี่ก็สามารถทำได้แบบนี้ได้เลยนะคะ มาถึงเปิดขายได้เลยค่ะ เขาก็ต่อตู้ขึ้นมานะ สร้างอาชีพเพิ่มรายได้นะสำหรับคนที่มองหาธุรกิจนะคะ ร้านค้าเคลื่อนที่ค่ะ รถ SUZUKI CARRY นะคะ ถือว่าเป็นรถกระบะอเนกประสงค์นะคะ รูปทรงกระทัดรัดสามารถดัดแปลงได้หลากหลายนะคะ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานอย่างคุ้มค่าในทุกธุรกิจ SUZUKI CARRY นะคะ พร้อมเป็น partner คู่ใจในการสานฝันและต่อยอดธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็น Swift อีกหนึ่งคันนะคะ ที่สไตล์การตกแต่งนะ ไม่ได้มีสีอื่นแบบหลาย ๆ สีเหมือนตัวไฮไลท์ด้านบนนะคะ มีแค่สีเทากับสีดำแต่งแค่นี้ก็พอแล้วนะสำหรับคนที่ไม่ชอบความฉูดฉาดนะคะ หรือใครที่ชอบแบบว่าหลากหลายสีความสดใสก็ไฮไลท์บนเวทีเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นคันเล็ก ๆ แบบนี้ ดูองศาประตูเขานะคะ เปิดได้กว้างมาก มาถึงคิวน้องเล็กกันบ้างค่ะ Celerio นะ เป็นรถ ห้า ประตูไซส์มินินะคะ ขนาดเครื่องยนต์เพียงแค่ หนึ่งพัน ซีซีนะ เห็นคันเล็กๆอย่างนี้ ไม่ประหยัดน้ำมันอย่างเดียวนะ เราจะเห็นว่า เอ๊ะ เหมือนมันแบบขับไปแล้วมันเป็นรถเล็กนะ มันจะปลิวไหม มันจะอะไรไหม จริงๆไม่เลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ feeling การขับขี่ ไปลองค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็ Celerio อีกหนึ่งคันนะคะ แต่คันนี้เขาแต่งมาใน wrap สติกเกอร์นะ เรียกว่าน้องนมเย็นดีกว่าค่ะ ดูแบบหวานๆนะคะ ใส่ rack หลังคาแบบสไตล์วินเทจด้วยนะ ใครที่ซื้อนะของค่ายนี้นะนำไปแต่งไป custom แบบตามใจตัวเองได้เลยค่ะ นี่อยากได้หวานๆก็แบบนี้นะคะ ราคาอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ของคันนี้รวมแล้วอยู่ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคารถนะคะ อันนี้เป็น Celerio รุ่น จี แอล นะ ราคารถ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รวมกันแล้วนะ คันนี้ยังไม่ถึง ห้าแสน เลยค่ะ อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อย บาทค่ะ ก็ถือว่าราคาน่าคบหาเนาะ แล้วก็แต่งออกมาได้สวยงามขนาดนี้ น่าใช้จริงๆค่ะ และไฮไลท์อีกหนึ่งคันนะ ที่เรียกได้ว่าไม่แพ้ข้างบนเวทีนะคะ นี่ค่ะ Jimny ค่ะ อยากได้คันนี้มีตังก็ซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขามีเจ้าของแล้วค่ะ อันนี้รถลูกค้านะคะของจากซูซูกินะคะ เขาไปตกแต่งมาให้เราได้ชมกัน จะบอกว่าชุดแต่งเขาคันนี้นะ หนึ่งล้านกว่าบาทค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะคะสำหรับเจ้า Jimny นะ เป็นรถที่แบบออฟโรดขนาดเล็กนะ คือใครอยากได้ไซส์นี้ แบบอยากขับไซส์เล็กๆ แต่แบบให้อารมณ์แบบดูออฟโรดเท่ๆ ก็ต้อง Jimny เลยค่ะ แต่เรามาแอบส่องชุดแต่งมูลค่า หนึ่งล้านบาทของเขาดีกว่า ไม่ใช่ล้านถ้วนนะ ล้านกว่าด้วยค่ะ ดูดิ นี่มี rack หลังคาด้วย มีข้างบนด้วย แค่ winch ก็เป็นแสนแล้วว่ะ เชื่อค่ะว่าล้านกว่า มีราวบันไดด้วย เรียกได้ว่าถ้าใครอยากได้ Jimny นะ รีบจองค่ะ แล้วก็ไปแต่งแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะไม่ต้องแต่งก็ได้ แค่ขับรถเดิมก็เท่แล้วค่ะ มาถึงรถอเนกประสงค์กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็น สาม แถว เจ็ด ที่นั่งนะ ก็ชื่อรุ่นของเขานะ New XL7 Hybrid ค่ะ ก็เป็นระบบ Smart Hybrid นะคะ ก็เหมาะกับใช้ในเมืองหรือว่าท่องเที่ยวต่างๆนะคะ จะเป็นครอบครัวก็ได้หรือว่ากลุ่มเพื่อนก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะ ค่ะ แล้วดีไซน์ของเขานะคะ ถูกออกแบบมาแบบอย่างลงตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านกระจังหน้านะ มีตรงนี้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ ล้อไปถึงตรงซุ้มล้อเลยนะคะ หลังคาเป็นแบบหลังคาดำด้วยนะคะอ่าแล้วก็กระจกค่ะ ก็ตัดกับสีตัวถังตัวรถนะคะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็มีราวหลังคามาให้ด้วยนะคะสำหรับติดแร็กเพื่อบรรทุกแบบสัมภาระเนาะหรือบางคนนะ ที่เราเคยเห็นนะเขาก็เอาไปแต่งแบบว่าเอาเต็นท์ไว้ข้างบนนะคะ ก็คือเป็นรถบ้านกางเต็นท์บนหลังคาได้เลยนะคะ ชอบไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะ ก็นำไปแต่งให้ตรงไลฟ์สไตล์ได้เลยค่ะ ค่ะ ได้เห็นไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Carry นะซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่นะคะ รวมไปถึง Swift ค่ะ เป็นรถแฮชแบ็กยอดนิยมนะคะ และไม่เด็ดเพียงแค่ สอง คันนี้นะคะ รุ่นอื่นอีกหลากหลายรุ่นก็ไม่แพ้กันเช่นกันค่ะ นี่นี่นี่ด้านข้างค่ะ มาโชว์ชุดแต่งนะอ่าล้านกว่าบาทเลยนะคะ ส่วนแคมเปญโปรโมชั่นนั้นเขามีชื่อว่า Suzuki WORRY Free Program นะคะ ผ่อนยาวสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจรถ Suzuki นะ ก็ห้ามพลาดที่บูธ Suzuki ในงานมอเตอร์โชว์นะคะ หรือไปชมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศค่ะ